ถามมาต่อไปนะครับ เรื่องราวของ คุณพยัพ คำพันธุ์นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ถามว่าวงการพระจริงไหม คุณพยัพ คำพันธุ์เบอร์1นะวันที่ 11 มีนาคมนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพยัพ คำพันธุ์อายุ 74 ปี นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยเซียนใหญ่เบอร์1ของวงการพระเครื่องที่ใครๆนิยมเรียกกันว่าป๋ายัพนะฮะ เป็นผู้คลุกคลีอยู่ในวงการพระมายาวนานชำนาญพระปิดตาและเครื่องรางของขลังเป็นพิเศษ ชีวิตผ่านมาหลากหลายอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเข็นผักในตลาดนักการเมืองท้องถิ่นนักมวยนักร้องนักแต่งเพลงเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้ก็คือเพลงหลวงพ่อคูณที่แต่งให้แอดคาราบาวขับร้อง ล่าสุดแต่งเพลงถวายหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนหรือวัดทานทหารจังหวัดนครสวรรค์ ขับร้องด้วยตัวคุณพยัพ คำพันธุ์เองเลยนะครับ คุณพยัพ คำพันธุ์นี่นะครับนะหลายๆท่าน คุ้นเคยกันดีนะมีงานประกวดพระที่ไหนจะต้องเจอคุณพยัพที่นั่น ปัจจุบันหลังตำแหน่งนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยมายาวนานนะครับ โดยมีคุณต้อยเมืองนนท์หรือพิสารเตชวิภาคเป็นรองนายก สมาคมอยู่นะครับ ถ้าเราจะมาดูนะครับระหว่างคุณพิสารเตชวิภาคกับคุณพยัพ คำพันธุ์ ใครๆเขาบอกว่าเป็น คนละบุคลิก คนละอารมณ์นะครับคุณพยัพ คำพันธ์จะดูนะบูบูบุนบุนนะด้วยบุคลิกลักษณะ ส่วนคุณต้อยเมืองนนท์จะดูแบบนะครับเรียบร้อยนะแต่เอาเข้าจริงเขาบอกว่า คุณพยัพ คำพันธ์ นะไม่ค่อยได้เป็นสายบู๊นะครับสายบู๊น่าจะเป็นคุณต้อยเมืองนนท์มากกว่า นี่บางทีเราดูบุคลิกภายนอกไม่ได้นะครับนะแต่ว่านะทั้งสองท่าน มีอัธยาศัยไมตรีดีมาก สมกับเป็นเบอร์1และเบอร์2ของวงการพระเครื่องอยู่ในขณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพยัพ คำพันธ์หรือคุณต้อยเมืองนนท์ ทุกวันนี้นะครับสองท่านนี้เวลามีงานประกวดพระจะสลับกันบางทีก็ไปร่วมกันในงานนั้นๆนะครับนะบางทีก็เจอคุณพยัพบ้าง นะเจอคุณต้อยบ้างแล้วแต่แต่ละงานนะครับถ้าไม่ติดธุระปะปังอะไรก็จะไปพร้อมกันอยู่เรื่อยๆคุณพยัพ คำพันธ์ช่วงหลังมีชื่อเสียงโด่งดังไปถึงต่างประเทศ เพราะต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศนะจีน ฮ่องกง ไต้หวัน มาเลเซีย สิงคโปร์ต่างนิยมวัตถุมงคลของไทยนะครับ แล้วเขาก็รู้จักคุณพยัพ คำพันธุ์เป็นอย่างดี สำหรับคนที่หันมาสนใจ สะสมพระเครื่อง แล้วก็จำหน่ายพระเครื่องในต่างประเทศ เมื่อเจอคุณพยัพ คำพันธุ์มักจะมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับ ช่วงหลังคุณพยัพ คำพันธุ์นะเริ่มบอกกล่าวไปสำหรับคนที่ขอถ่ายรูปนะคุณพยัพ คำพันธุ์ไม่เคย ปฏิเสธนะครับ เรื่องการถ่ายรูปคู่ แต่ จะเน้นย้ำว่าอย่านำไปแอบอ้าง ตรงนี้สำคัญเพราะว่ามีคน จำนวนไม่น้อยนะครับที่ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปคู่แล้วเอาไปแอบอ้างนะขายพระของตัวเองที่มีอยู่ ตรงนี้คุณพยัพ คำพันธุ์ก็จะระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุ74ปีนะครับทีมข่าวหนังสือพิมพ์ Kampeenews ร่วมอวยพรขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้คุณพยัพ คำพันธุ์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานไม่ขาดสายร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นร่มโพของวงการพระเครื่อง ไปนานๆนะครับนี่คือ เบอร์หนึ่งของวงการพระอยู่ใน ขณะนี้ครับ